ข้ากูตามอูน้อย อูนี่อูแก่ๆนี่ สมพลชีวิตนี่ สมพลชีวิต ซ่อมรถยนต์อย่ารถเครื่องไงซ่อม อูสมพลชีวิตเนียนร้อยและซ่อมดีและจะลาดีตาย วิธีดึงโลกาแกไม่ใช่โบแล้วจำเปลือแต่เราปารถยนต์ไปตึงจอดปั๊บ ยืนแรงกันเลยอาคารมันปลื้มมั้งกับรถคุณยืนแรงกันนู่กันนี่เราแรงกันเด็กตอดแล้ว จอดได้ร้อยตอดรอแล้ว พอกูตกลงว่าเจ้าพ่อเจ้ามูเอิญไปตะครับว่าไปตึงแล่รอตอดแล้วไปไหนแล้วกูเตียน ไปไหนแล้วตั้งเกรงแล้วเจ้ามันแล้ว จริงๆรถกูมาที่บ้านนำก้นนู่นเรียกแค่ตอนรอบนไงเต็มเลยนะ จอยวิธีล้างโลกากันนะ อีไตได้กูตี จมปนชีวิตนั่นเนี่ยเจ้าคนคุณนี่จอมดีเลยของคน ป้ารถเครื่องไปจอมเลยว่าจอยล้อรัวนี่ หมายแกปลาล้อให้ปลาเต็ดแกลบตึงบอลกูกล้ำเลยก็เลยใจแกใจล้อมาที่โอ้ นี่จอมดีจังอะเลย กูไปซ้อมก่อนมึงแล้วร้านนั้น กูป้ารถไปกวานห้องเครื่องก่อน ไปตึงกวานเซ็ตเกรถมาตึงบ้าน ทางอูโตมาบอกว่าคุณเมาเครื่องกันอยู่ที่ร้านเลย โบแล้วมึงโบแล้วมัน รถไม้เครื่องเก้มาพลื้นแต่กองมึงมารอมาแสดงว่ากู ต่างคนต่างโบกัน
ทำไมต้องโม้กันด้วยอ่ะ
ไม่ยอมแพ้เนี่ยโบเปรตนี้ ไอ้ตองคนนึง นางวงเราตรงนี้ต้องบอกเพื่อนว่าเขาก็ย่อย เติบจริงหรือตองกองจัมโบ้เลยเพื่อนเอ้ย วันนี้มาเข้าห้องน้ำติดบ้านพอจักก็ยกเหี่ยวจิงจกกินก็กูมันตัก จอยโอ้ไม่ชัดแต่มันได้ในเรื่องที่ว่ามันตักเพลแล้ว กูเหมือนในวันนี้ไม่ตีเหี่ยวไหนเลยลงไปเหี่ยวข้างคลอง พอจักก็ยกเหี่ยวปลาจอนตัวโลเห็นไก่กูบวนบุย มาตึงตัก ของไอ้โต้กับนักว่าไม่ยอมแพ้กัน ของมึงง่ายว่าจอนตัวโลโตเอ็นจอนตักมันนึกว่าเดือนมันนี่กิน ไก่ไปได้เต่าใจเดือน
อะไรอะคะถึงได้ร่ำรวยอะ
ผมเปิดโรงงานทำความร้อนสูงกับ
โรงงานทำความร้อนสูง
กับ
เปิดโรงโม่หินเหรอคะ
ต้มน้ำต้มกับ ไก่เล็กเนี่ย ไก่เล็ก แน่ดีนะอย่าดังแรงจองปฏิคน ไม่เกี่ยวพูดจาไม่ให้เกียรติ มี มึงอย่าลืมนายโต้นะมึงกับกูนี่คนละระดับกันนะ ขยาย กูนี่ระดับไหนมึงระดับไหนอะเราระดับรวยมหาศาลนะ
อันนี้รวยมหาศาลเหรอคะ
กับอย่างเจ้ามาสั้นกูมาไปช่องโลกครับ อดลูกไม่ใจอุ้งไรแล้ว เราแต่กันว่ากูใครกันยังไง ไม่เข้าใจเลย บ้าแต่เดี๋ยวบุญนี่งั้นรบกันไม่ให้เกียรติอ่านนี่อ่านย้อยอ่านบุญ อ่านย้อย ถือว่าเป็นอ่านย้อย ห้ารายได้ ซื้อเครื่องมือแพทย์ในโรงพยาบาล เล่นในดีถ้าเพื่อปีหน้าในมาเล่นลาว แต่ก็ทำเลยนักหน้าโรงพยาบาลก็ช่วยได้แล้ว มันแน่โลตั้มห้องน้ำก้อนตู้เทศบาลน่ะ ได้มาล้อมก็ขึ้นลาวกูเรา เข้าใจไหมแล้วกูจัดได้ไงตู้แล้วกูตั้มสปอร์ตให้เองเลย
เชิญร่วมงานการกุศลชมหนังน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรมหารายได้ ซื้อกรอนตูเจาะรูใหม่ให้กับห้องน้ำเทศบาลตำบลลำทับ ขาดปัจจัยอยู่15 บาทอย่าพลาดอย่าลืม
ได้โต๊ะยิงนะกูได้แล้ว บ้ากัน หันย้อย กูตื้อว่าคืนนี้แควนแน่นเสียเลยแม่กากินมาเต็มเสีย แม่กา คนซื้อกันแต่ว่าคำเนาะก็ตื้อว่างานคืนเดียวก้องสดๆอะไรไหมก็มารู้ไหมว่ามันอุ่นตามกูมา7 เดือนเนี่ย ก็แม่กาเนี่ย มึงสังเกตเลยรำที่ใกล้แมงตอดจิ้งรีดนอนตัวกลมปึ๊ด ซอยมันปัดปีกับตีนรุดมาแล้ว นะ อะไร เงินไหมแม่กาเดี๋ยวเดินใกล้ตัวตอมมันที่น้อยเนี่ยใกล้ตัวตอมคนยิงกันกูเจอ20 บาท จะได้กินคลุกไม่ออกมันได้มัดเจียกแกล้งไม้มันเป็นยางไม่ออก ไม่รู้อุ่นในกูดอย แม่กาจิ้งตีกันแต่ว่าคำจิ้งกันได้ที่ตั้งแก่ลงนั่งแม่กา